สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ แม่หมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้ามารับฟังการเปิดไพ่ทำนายดวง กับพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้เช่นเคยนะคะ มาเจอกันทุกวันนะคะ วันไหนไม่ได้เจอก็คิดถึงนะ มีใครที่กำลังรอฟังคำทำนายการเปิดไพ่จากแม่หมออยู่บ้างคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่2สำรับนี้ ในการมาเปิดไพ่ให้คชานัน tarot ไพ่องค์พ่อ ลูกหลานองค์พ่อ แล้วก็เป็นไพ่สำรับสีม่วงนะในวันนี้นะคะ แล้วก็ไพ่คู่บุญคู่ใจของแม่หมอนะคะ พลังงานไพ่ไขชะตานะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้นะคะว่าพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เบื้องบนท่านจะสื่อสิ่งใดเรื่องใด มาถึงดวงชะตานะคะ ให้กับทุกๆท่านบ้าง ใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายแม่หมอกันด้วยนะคะ มาเจอคลิปนี้ตอนกี่โมงกี่นาทีนะคะ ขณะที่มาเจอคลิปแม่หมอนะ อยู่ที่ไหนกันบ้าง อยู่อำเภอไหน อยู่จังหวัดไหน อยู่ประเทศไหน ทำภารกิจอันใดสิ่งใดอยู่นะคะ บอกแม่หมอด้วยนะ ถามทุกวันเลยนะคะ อยากรู้ <laughs> อยากรู้เหมือนมานั่งคุยกัน มานั่งดูดวงส่วนตัวกันนี่แหละนะคะ มีบุญสัมพันธ์กันเนาะ ถึงได้มาเจอกัน บางคนอยู่อีกฟากโลก อีกซีกโลกนะ มาเจอกัน แม่หมอถือว่ามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน แม่หมอสับไพ่รอนะ ตั้งจิตอธิษฐาน อนุญาต ให้แม่หมอได้เปิดดวงให้แบบ 100% กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังจิตกำลังใจนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆการสนับสนุนแม่หมอทุกๆช่องทางเลยนะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอจะมาเปิดไพ่ให้นะคะ แม่หมอเชื่อว่าหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่เฉพาะเจาะจง เฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่เป็นคนที่ดวงดีดวงแข็ง ดวงแคล้วคลาดนะ ใครคิดว่าตนเองเนี่ยนะคะ เป็นคนดวงดีดวงแข็งดวงแคล้วคลาดเข้ามาฟังนะคะ แม่หมอเชื่อว่าจะดึงดูดนะคะ พลังงานเข้ามานะคะ และแม่หมอเชื่อว่าเป็นพลังงานของคนที่จะได้รับโชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่รางวัลใหญ่ด้วยในวันนี้นะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เบื้องบนท่านให้แสงสว่างให้คำตอบนะคะ แม่หมอขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ของรักษาเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่าน ในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตาให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมา ได้อย่างแม่นยำและชัดเจนขอให้การเปิดไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่น ถ้ามีสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะสื่อจะบอกก็ให้ท่านบอกออกมาที่หน้าไพ่ให้ชัดเจนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นพลังงานไพ่ โอ้ใบแรกขึ้นมาก็เป็น9ดาบเลย นอนไม่หลับหรือเปล่า มีเรื่องกังวลใจหรือเปล่า ฝันอะไรเมื่อคืนหรือเปล่า ฝันอะไรเมื่อหลายวันที่ผ่านมาหรือเปล่า นะคะ ฝันแปลกๆนะคะ อาจจะเป็นฝันแปลกๆนะคะ บางคนแบบ ตื่นมากลางดึกกลางดื่นนะ นอนไม่หลับก็มี แล้วก็บางคนอาจจะฝันร้ายหรือว่า ไพ่เก้าดาบขึ้นมาเนาะ รู้สึกเหมือนเวลานอนไปแล้วรู้สึกว่ามันจะมีอาการแบบเหมือนอาการตะคริว อาการปวดหลัง มีอาการบางอย่างที่ทำให้รู้สึกต้องสะดุ้งตื่นอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมานะ ใครเนาะเป็นพลังงานนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะไพ่เก้าดาบขึ้นมา เป็นพลังงานของคนที่อาจจะ มีเซนส์นะ คือเซนส์แบบเซนส์สัมผัสเนี่ยนะคะ เซนส์แรง เซนส์แรง เซนส์เปิดแล้วแบบเหมือนจะถูกปลุกให้ตื่นช่วงประมาณตีสี่ตีห้าตลอดตีสี่อะ ตีสามตีสี่เนี่ยนะคะ คือเหมือนปลุกขึ้นมาสวดมนต์นั่งสมาธิมีนะ มีคนที่อยู่ในสภาวะนี้ด้วย นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องที่กังวลใจจริงๆ ปวดหัว ช่วงนี้อาจจะปวดหัวด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาบางเรื่องที่เข้ามาแบบที่ยังแก้ไม่ตกยังคิดไม่ตกก็ได้เนาะ พลังงานใครเนาะ เก้าดาบใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่เดวิลขึ้นมา เจ้ากรรมนายเวรมาเลย พลังงานมารผจญ อย่านะ <laughs> อย่านะ วันนี้จะเปิดรับโชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะมาผจญเนี่ยนะคะ ต้องแบบ ยิ้มยิ้มรอยิ้มรับนะคะ ต้องชั่งมันไว้ก่อนนะคะ พอไพ่เดวิลขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มาขัดโชคขัดทรัพย์ ขัดโชคขัดทรัพย์อีกแล้วเนาะนะคะ คนจะได้โชคได้ทรัพย์เนี่ยนะคะ คือบางคนเองอาจจะ สวดคาถา พญายมราชก็ได้นะคะ แล้วก็แม่หมอจะบอกว่า ถ้าวันนี้นะ สวดมนต์แล้วนะคะ กรวดน้ำลงดิน อโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ พลังงานของการที่ การให้อโหสิกรรม พลังงานของการให้อภัยทานเป็นทานอันสูงสุด เป็นบุญอันยิ่งใหญ่มากๆ เพราะบางคนเนี่ยมีเรื่องอะไรที่แบบเหมือนยังยึดติดไม่ปล่อยวางอยู่ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกนะ สวิงนะคะเนี่ย พอไพ่เดวิลนี่คือ รู้นะ แต่เหมือนเอาออกจากหัว เอาออก จากจิตตัวเองไม่ได้ รู้นะไม่ควรคิด รู้นะว่าไม่ควรรู้สึกแบบนี้ รู้นะว่าแบบไม่ควรที่จะเป็นแบบสภาวะแบบนี้ แต่แบบบางที เหมือนเอาตัวเองไม่อยู่อะนะคะ เพราะว่าบางที มันอาจจะไม่ได้เกิดแค่ความฟุ้งในตัวเอง มันอาจจะไม่ได้เกิดจากความคิดยึดติดอะไรในตัวเอง แต่มันเกิดจากอะไรที่เข้ามาแล้วแบบ ไม่รู้จะมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตตอนนี้วันนี้อะไรเงี้ย <laughs> รู้สึกแบบถอนหายใจอะนะคะ ไพ่ใบที่3ว้าวนะคะ เคาะกระดิ่งนำโชคให้เลยนะคะ ตัดออกนะเนี่ย 2 ใบเนี่ย ไพ่เตือนมาแล้วไพ่แบบโชคใหญ่มาหาเนี่ย อยากให้ได้เหลือเกินนะคะ อะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ การหายใจไว้นับ 1 ถึง 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วถอนหายใจออกแบบทางปากเลยนะ แบบยาวๆ แบบที่รู้สึกแบบ เนี่ยนะคะ จะทำกี่รอบก็ได้ เพื่อเคลียร์พลังงาน เพื่อเคลียร์พลังงาน เคลียร์เพื่ออะไร เห็นไหมว่าเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนยื่นเงินมาให้ ยื่นทรัพย์มาให้ ยื่นโชคมาให้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรับไว้ให้ได้ จะมาปล่อยให้แบบสภาวะจิตสภาวะใจอารมณ์เนี่ยนะคะ มาครอบงำหรือใครมาครอบงำหรือมารมันมาผจญเรา อย่าให้มันมาชนะเรา เราต้องชนะมัน เราต้องชนะมารให้ได้ นะ คนที่ก้าวดาบ เดวิลมาเนี่ยนะ แม่หมอว่า แม่หมอรู้สึกว่า คือ บางคนน่ะอาจจะมองเห็นในสิ่งที่ คนอื่นเขามองไม่เห็นก็ได้นะ อันนี้เป็นแบบเฉพาะบุคคลเลยนะ อาจจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็น หรือมาด้วยในนิมิต หรือมาด้วยในสมาธิ นะคะ หรือแบบฝันเนี่ยรู้เลยว่ามันเหมือนจริงมากๆ แล้วฝันเนี่ยบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ในชีวิต หรือแบบบางทีไปรู้ชีวิตคนอื่นด้วยซ้ำเนี่ย มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เคยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอะไรหนักๆมา อย่างเช่นอุบัติเหตุใหญ่ๆ คือคนอื่นคิดว่าเราจะไม่รอดแล้ว เรารอด รอดมาได้เฉยเลย คนอื่นคิดว่าเราจะแบบล้มแล้ว เราล้มนะ บางคนล้มแบบ คือ ชีวิตพัง ธุรกิจพัง การเงินพัง การงานพัง สิ่งใดพัง ครอบครัวพัง คือคนอื่นเขาอาจจะมองว่าโกแบบ คนอื่นเขาจะดูถูกหรืออะไรคุณก็ตามอะ แต่คุณลุกขึ้นมาได้ แบบสู้ขึ้นมาได้ เชื่อไหมหมอนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่เนี่ยเห็นไหมว่าแบบ มีการแบบจะได้จัดพานไหว้ครู การจัด แบบเหมือนซุ้ม หน้าบ้านแบบบ้านคุณอาจจะมีซุ้มไม้เลื้อยต่างๆ มีต้นกล้วย มีดอกไม้อะไรที่แบบ เป็นดอกแบบออกมาแล้วแบบดอกใหญ่ๆนะคะ อาจจะไปจัดพานถวายครูบาอาจารย์ มีดอกไม้ดอกเล็กๆ เกิดขึ้นอยู่แถวบริเวณบ้านคุณเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะจัดพานบายศรีสวย รำสวย มีศิลปะใดๆในตัวเองแบบที่คุณรู้สึกว่าเป็นพรสวรรค์บางอย่างในตัวเองนะคะ คุณเตรียมรับเลย ไพ่1เหรียญมาไม่เห็นนานแล้วนะคะ ไม่เห็นไพ่ใบนี้นานแล้ว คือเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ถือมาให้แบบก้อนใหญ่มาก อธิษฐานเอาเถอะ อธิษฐานเอาเลยนะ แม่หมอมั่นใจว่าคุณได้นะคะ ไพ่5เหรียญมา 5เหรียญเนี่ยจะบอกเลยนะว่าเหนื่อยกับเรื่องเงินแบบสุดๆ สุดๆจริงๆนะ เพราะว่าคือหามาแล้วมันไม่เหลือน่ะ เหมือนยังไม่ทันได้หายใจเข้าหายใจออกเลยแบบได้เงินมาหมดละ ไปละ เนี่ยจะเป็นถ้าอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือไพ่5เหรียญแล้วมันก็เลยเหนื่อย ไพ่ใบนี้รู้สึกแบบ บางคนเองอาจจะเหมือนต้องอาบน้ำอุ่นตลอดเลยนะ เพราะว่าแบบอาบน้ำเย็นไม่ได้มันจะหนาวมันจะเย็นเข้าไปแบบถึงกระดูกเลยนะแบบ คือช่วงหน้าหนาวเนี่ยแบบจะรู้สึกแบบ คือนอนห้องแอร์เย็นๆไม่ค่อยได้ เจออะไรเย็นๆไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยนะคะ จะปวดกระดูกอะไรเงี้ยนะ บางคนอาจจะปวดเข่าปวดหัวเข่าหัวขาช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วแม่หมอจะบอกเลยว่าไพ่5เหรียญขึ้นมา คือบางคนเนี่ยคือแบกรับภาระหนี้สินเนี่ยที่แบบทั้งที่ตนเองสร้างทั้งที่ตนเองไม่ได้สร้าง ไพ่ใบนี้ แบกรับยอมรับอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานไพ่ที่แบบ ขี้น้อยใจด้วยนะไพ่ใบนี้น้อยใจ น้อยใจโชคชะตา น้อยใจกับบางทีเคยน้อยใจกับคำพูดคน น้อยใจกับ หลายๆอย่างอะนะคะ บางที คือ ทำดีแทบตายแต่ว่ามันไม่มี คนเห็นน่ะ แต่ณเวลานี้แม่หมอว่าคุณอาจจะไม่ต้องการให้ใครมาเห็นแล้วก็ได้ ไม่เห็นก็ช่าง ฉันก็รู้ว่าฉันทำอะไร และฉันก็รู้ว่าชีวิตฉันเป็นยังไงนะคะ และแม่หมอมั่นใจว่าคุณจะได้เงินเพื่อเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้จบให้สิ้นให้แล้วนะคะ เนาะ ไพ่ใบที่5แล้วนะ1ดาบ1เหรียญ1ดาบเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่แม่หมอบอกเลยนะว่ามันถือดาบเนี่ยถือดาบไปทำอะไรอ่ะก็ต้องต่อสู้ก็ต้องไปรบ นะแล้วก็สู้แล้วก็ต้องชนะด้วยนะคือไพ่ใบนี้คือต้องชนะเท่านั้น ไม่ชนะไม่ได้ชนะเท่านั้น ต้องผ่านเท่านั้นนะคะแล้วไพ่1ดาบก็คือชัยชนะด้วย กำดาบไว้แน่นนี่นะคะคือไม่ยอมแล้ว ไม่ยอมแพ้อีกแล้ว ชนะใจตนเองได้ด้วยเป็นอันดับแรกเลยนะอันดับแรกคือคุณจะชนะใจตัวเองได้ นะแล้วคุณจะชนะทุกอุปสรรคในชีวิตได้ แล้วเบื้องบนเห็นเนี่ยเห็นแล้วว่าคุณพร้อมที่จะสู้ เป็นแบบเหมือนเป็นทับหลังให้คุณเป็น backup ให้คุณ นะคะลุยเลย ลุยเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไร ตัดสินใจได้เลย นะคะคือคุณชนะแน่นอนนะคะมาดูกันต่อนะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ขึ้นมา องค์ปู่ฤาษีท่านถือกระตะเกียงมาให้เนี่ย The Hermit ไพ่เลข9เนี่ย เอาตรงนะแม่หมอว่าคุณเองก็น่าจะเป็นคนที่ บ่มเพาะ นะคะ เขาเรียกว่าเหมือนสะสมบ่มเพาะ ฌานญาณบารมี มากับครูบาอาจารย์หลายภพหลายชาติมาแล้วนะคะ บางคนเนี่ยรู้เลยว่า รู้เลยนะว่าตนเองเนี่ยนะคะ เหมือนบางทีรู้โดยลึกๆแบบที่ไปบอกใครเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้แบบมันเหมือนคุณสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่า เหมือนเวลาที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันจะเหมือนมีครูบาอาจารย์เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณอะ แต่คุณรู้ได้ด้วยตัวเองนะ คุณรู้ได้ด้วยตัวเองว่าผ่านเรื่องนี้ครั้งนี้ได้ เพราะคุณอธิษฐานจิตบอกครูบาอาจารย์ตลอด นะคะ แล้วเป็นแบบนั้นจริงๆนะ คือไพ่ Hermit เนี่ย คือไพ่ของคนเลข9เนี่ยนะ คือคุณมีความสุขคุณก็เข้าหาธรรมะ เข้าหาธรรม คุณทุกข์คุณก็เข้าหาธรรม ทุกสุขสิ่งใดก็คือคุณก็ยังเป็นคนที่อยู่ในเส้นทางธรรม เส้นทางของการปฏิบัติอยู่ดี ไม่ได้วิ่งเข้าหาธรรมด้วยเฉพาะเวลาที่ทุกข์นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สุขกายสบายใจดีก็อยากไปปฏิบัติอยู่ดี เนี่ยเป็นแบบนั้น แล้วมีความสุข แล้วมีความสุข อิ่มเต็มในสภาวะจิตในกระแสจิต นะเกิดกระแสบารมีที่แผ่ออกไปนะคะ เกิดกระแสบารมีที่แผ่ออกไป แล้วไม่ได้แค่ตัวเองนะ คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวจากที่เคยไม่เข้าใจจากที่เคยไม่เห็นด้วย อาจจะมาหันมาเห็นด้วยหันมาทำตาม จากที่เคยไม่ได้ไปด้วยกันก็ไปด้วยกัน ก็เป็นแบบนั้นได้นะคะ เพราะว่าด้วยกำลังบุญบารมีที่คุณสะสมที่คุณภาคเพียร นะคะ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจคนที่อยู่ใกล้ตัวได้ เปลี่ยนพลิกผันชีวิตดวงชะตาตนเองได้ บางคนจากติดลบก็ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา แต่ไพ่เลข9เป็นคนที่เสียสละนะ เป็นคนที่ต้องแบบ คือถ้า บางคนอาจจะเป็นลูกคนเดียวก็จะรู้สึกแบบเหมือน บางทีเหมือนมันไม่มีใครหรอกนะคะ รู้สึกบางทีเพื่อนก็น้อย คืออยู่กับตัวเองแล้วดีที่สุด บางคนครองตัวเป็นโสดมานานมากๆอะไรเงี้ย อยู่กับตัวเองมีความสุขมากๆ ดูแลลูกหลานบริวารไป หรือว่าบางคนนะ คือถ้าเกิดว่ามีคู่มีครอบครัวมีคู่ครอง ก็จะรู้สึกว่า เหมือน ไปในทางเดียวกันน่ะ คู่ที่ศีลเสมอกันจะไปในทางเดียวกัน จะเป็นแบบนั้น หรือบางคนน่ะ อยู่ในครอบครัวที่แบบมีพี่น้องมากมายหลายคนก็จริง แต่ว่า คุณเป็นคนที่ดูแลทุกอย่าง คุณเป็นคนที่คิดทุกอย่างทำทุกอย่างแบกปัญหารับปัญหารับผิดชอบทุกอย่างนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ ถึงเวลาบางคนอาจจะอยากไปบวช <chuckles> ไปปฏิบัติธรรมอยากไปบวช บางคนอาจจะอยากแบบ อาจจะเคยสร้างบุญบวชแบบเป็นเจ้าภาพงานบุญงานบวชมาก็ได้นะไพ่ใบนี้ หรือบางคนอาจจะมีเป็นสายที่แบบเป็นลูกหลานองค์ปู่ฤาษีมีองค์ปู่ฤาษีที่แบบเป็นที่สักการะบูชาไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ เนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่อยู่ที่บ้าน ไพ่ใบโอ้โห วันนี้โชคดีจังเลย ไม่ได้เปิดไพ่สำรับนี้ก็สักพักหนึ่งนะ ใครชอบสีม่วงบ้างนะคะ เนี่ย แม่หมอชอบนะ รู้สึกว่ามีพลังดีนะคะไพ่หนึ่งถ้วยไพ่โชคใหญ่ ขอให้ได้นะ แม่หมอจะรอฟังข่าวดีเลยนะ วันนี้ต้องมีคนได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่แน่ๆนะคะ คือเต็มแล้วอะ ดอกบัวก็โผล่พ้นขึ้นมาพ้นน้ำมาแล้วอะตื่นรู้เห็นสัจธรรมนะ คือบางทีนะมันจะมีคนที่คอยฉุดคุณไม่ให้โผล่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไม่ให้ตื่นรู้ไม่ได้เห็นทุกข์ไม่ให้เห็นธรรมอะไรต่างๆนานาก็ตามนะ แต่แม่หมอมั่นใจว่าตอนนี้คุณพ้นขึ้นมาแล้ว คุณยกระดับจิตตนเองขึ้นมาแบบในระดับอีกขั้นหนึ่งแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าบางทีคุยภาษาเดียวกันกับคนอื่น ก็อาจจะแบบเขาก็อาจจะไม่เข้าใจคุณก็ได้นะ ต้องแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทย ต้องแบบรู้สึกว่าแบบไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดดีกว่า ไม่บอกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นหนึ่งถ้วยคือเต็มแล้วจริงๆ เต็มด้วยสภาวะภายในจริงๆนะคะ พลังงานไพ่แห่งการรับโชครับทรัพย์ที่แท้จริงด้วย ความสว่างไสว การเกิดใหม่ต้องระวังน้ำท่วมด้วยนะ <chuckles> ช่วงนี้ ต้องระวังด้วยนะ น้ำแบบเนี่ยล้นเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่คือ บางอย่างนะ บางทีบางอย่างที่เกิดขึ้น อาจจะมีสิ่งดีๆหลังจากนั้นเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ได้ อย่ามองอะไรที่มันเกิดขึ้นให้มันเป็นแบบในมุมที่แย่เสมอไป ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม่หมอเชื่อว่าดีเสมอ มีเหตุมีปัจจัยในการเกิดเสมอนะคะ มาดูกันนะ พลังงานไพ่ใบที่ 8 แล้วนะ รอนะคะ รอแล้วได้ รอแล้วดีไพ่สามไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ จะเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอคู่ค้าที่ดี เจอ partner ที่ดีนะคะ แล้วก็บางคนเองอาจจะรอใครเดินทางมาหา หรือรอเกณฑ์การเดินทางจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ รอข่าว รอรับข่าวสารอะไรจากใครนะคะ ที่จะติดต่อมาหา จะติดต่อภายใน 3 วันนี้ 3 สัปดาห์นี้ 3 เดือนนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นการที่แบบพอได้รับการติดต่อข่าวสารสิ่งนั้นก็จะขับเคลื่อนชีวิตไปได้ต่อไปได้อีก นะคะ ต่อไปได้อีก แล้วก็ถ้า ลงทุนกับอะไรสิ่งใดก็จะสำเร็จกำเนิดผล เพราะว่า ไพ่ใบนี้คือบางทีมันเหมือนกับว่าบางทีคุณทำอะไรคนเดียว บางทีคุณทำอะไรคนเดียวก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะคะ จะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ ไม่ เคยเหนื่อยคนเดียวมาเยอะแล้วอะนะ ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ต้องเหนื่อยคนเดียวแล้ว เพราะว่าอาจจะเจอกลุ่มเจอทีม อาจจะเจอคนที่สนับสนุนคุณนะคะ เพื่อให้คุณได้ก้าวต่อไปเรื่อยๆ อาจจะมีคนเห็นความสามารถคุณและสนับสนุนแบบผลักดันคุณขึ้นไป ก็ได้นะคะ มีคนมองเห็นคุณ มีคนมองเห็นความสามารถ มีคนมองเห็นคุณงามความดีของคุณมากขึ้นนั่นเอง พลังงานไพ่อัศวินผู้ถือไม้ ได้ข่าวดีจริงๆด้วยค่ะ ได้ข่าวดีเข้ามาจริงๆด้วยนะ เพราะว่าไพ่อัศวินถือไม้เป็นพลังงานที่ เหมือนม้าเร็วส่งข่าว เหมือนม้าเร็วส่งข่าว รอการติดต่ออะไรจากใครอยู่หรือเปล่าคะ นะ เนี่ย รอการตอบรับอะไรจากใครอยู่หรือเปล่าคะ ได้รับแน่นอนนะ ได้รับแน่นอน ถ้าอธิษฐานจิตอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไว้เนี่ย แม่หมอมั่นใจว่า เหมือนจะถูกส่งมาให้เร็วๆนี้ อีกหนึ่งใบเนาะ เดี๋ยวไปเปิดไพ่ไขชะตากัน พลังงานไพ่ ราชาถือไม้นะคะ การยกระดับตำแหน่งชีวิต ยกระดับ มาตรฐานชีวิต ยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วกันนะ รู้สึกว่าแบบ คือมันเหนื่อยนะไพ่ใบนี้ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะเหนื่อย เพราะว่าไพ่ราชาเป็นพลังงานของคนที่แบบ เหนื่อยมาด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองก็ภูมิใจที่สุดแล้วนะคะ ทำทุกอย่างมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าดีแบบบางคนนะ คือดีกว่ามันไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาทำไปก็ไม่ได้เห็นอะไร แต่ทุกวันนี้คือทำแล้วมันเห็น พอทำอะไรแล้วมันเห็นผลลัพธ์อะมันหายเหนื่อย คือถ้าทำอะไรไปแล้วมันไม่เห็นอะไรกลับมา มันเหนื่อยกว่าเดิมอะนะคะ มันรู้สึกว่าหมดแรงจะไปต่อ เดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่ไขชะตาให้นะคะ ไพ่ไขชะตาจะว่ายังไงบ้างในวันนี้ จะว่ายังไงบ้างนะคะ จะไขชะตา จะไขชะตา จะไขโชคไขทรัพย์ให้กับดวงชะตาทุกท่านเนี่ยได้ไหมนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ มาดูพลังงานไพ่ไขชะตา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านสื่อผ่านพลังงานไพ่สำรับนี้ออกมาให้ แม่นยำชัดเจนนะคะ ในสิ่งที่ต้องได้รับต้องได้รู้คือพลังงานไพ่วันนี้นะแม่หมอว่า เหมือนพลังงานพร้อมแล้วนะ คือดวงแข็งดวงดี แต่ดวงแข็งดวงดีเนี่ยแม่หมอจะบอกว่า คือคนดวงแข็งเนี่ย คือจะมีความดื้อในตัวเอง จะมีความเหนื่อยในตัวเอง นะ แต่คือพอถึงจุดที่เราทำเหมือนพอเราทำความสำเร็จอะไรบางอย่างได้ หรือเรา ปฏิบัติได้ถึงพร้อมแล้วจริง ๆ ผลลัพธ์นั้นมันคุ้มค่ามากๆกับการที่เรา ลงทุนลงแรงอะไรไปอะนะคะ แม่หมอมั่นใจว่าผลลัพธ์นั้นคุ้มค่าที่สุดอะมาดูกันนะคะ พลังงานไพ่ใบแรก บุญทำกรรมแต่งขึ้นมาเลย ผลของการกระทำ นะ บางคนอาจจะเคยไปยกช่อฟ้า ยกโบสถ์ยกวิหาร ดีดโบสถ์ดีดวิหารขึ้นอย่างเงี้ยนะ ได้หนุนดวงตัวเองนะคะ ได้หนุนดวงตัวเองมาแล้ว นะ บุญทำกรรมแต่งก็คือ มันมีสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการที่เกิดอะไรในชีวิตของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มั่นใจเถอะว่า ทำดีก็ได้ดีแน่ๆนะคะ มันไม่ไปไหนอะนะ ส่วนคนที่เขาทำกรรมอะไรสิ่งใดกับเราไว้ เขาก็ต้องได้รับผลนั้นด้วยนะไพ่ใบนี้นะ คือพลังงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ความต้องการ ความปรารถนาความต้องการ บางทีมันก็เคยเยอะมาก เคยฟุ้งมาก เคยวิ่งวนอยู่กับแบบโลกใบนี้เยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้นะ บางทีความปรารถนาต้องการของคุณมันอาจจะเป็นแค่ความสงบสุขภายในจิตใจ คือความต้องการของคุณตอนนี้คืออะไร คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณอยากจะเคลียร์เรื่องอะไร คุณจะได้เคลียร์เรื่องนั้น คุณจะได้เคลียร์สิ่งนั้นออกนะคะ เปิดกล่องออกมา เปิดใจ เปิดหัวใจ เปิดใจรับฟัง เปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้เป็นกลาง นะคะ คือคุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความจริงใจนะ เป็นคนที่จริงใจกับคนอื่นมากๆ จริงใจ เป็นคนที่รักใคร ให้ใจใครก็คือ ให้จริงๆ หวังดีกับใคร หวังดีจริงๆ ไม่หวังผลตอบแทน เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นสภาวะที่รู้สึกว่ามีความรักอันบริสุทธิ์ นะ เป็นใจที่บริสุทธิ์นะ คือบริสุทธิ์ใจที่จะทำสิ่งใดนะ บางทีทำดีอะไรก็บางทีก็ไม่ได้หวังให้เขามาทำอะไรให้กลับคืนหรอก นี่คือบุญใหญ่ที่คุณมี นี่คือบารมีที่คุณได้สร้างนะคะ การเป็นอิสระ การได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น การได้โบยบิน การได้ขับเคลื่อนชีวิต การกล้าที่จะกระพือปีก <laughs> การกล้าที่จะเป็นอิสระนะคะ การกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ถ้วยกาแฟที่แบบ เป็นพลังงานของการปรุงแต่ง คนที่ปรุงแต่งจิตไปในทิศทางใด ไม่ว่าจะเป็นทางดีทางร้ายทางลบทางบวกสิ่งใดก็ตามคือคุณเองนะ คือตัวคุณเองทั้งนั้นเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะปรุงแต่งชีวิต ปรุงแต่งจิตของคุณนะคะ ด้วยพลังงานแบบไหน คุณเชื่อไหมว่า คุณคือคนที่สามารถที่จะรับโชครับทรัพย์ในวันนี้ได้ อย่างไพ่หนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาให้คุณได้เห็นโชคเห็นทรัพย์เนี่ย คุณเชื่อไหมว่าเป็นดวงคุณ คุณปรุงแต่งจิตคุณไปในทิศทางใด แม่หมอเชื่อนะว่า จิตของเราทุกคนเนี่ยมีพลังทรงพลัง ทรงพลังมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คือเรากำลังแต่งจิตเราไปในทิศทางไหนอยู่ เรากำลังพาจิตเราไปในทิศทางใดอยู่นะคะ อ่ะอีกสัก1ใบ2ใบนะ ได้รับข่าวดีจริงๆด้วย มีใครจะได้ไปขึ้นรางวัลที่กองสลาก <laughs> บ้าง มีใครที่ได้รับข่าวดีที่รอคอยบ้างยกมือขึ้น ยิ้มแบบแก้มแดงแก้มแป๋นเลยนะคะ <laughs> ดอกไม้เบ่งบานได้รับข่าวดี อีก1ใบสุดท้ายนะคะ โอ้โห อย่าทำอะไรเกินตัว จงอย่าทำอะไรเกินตัว นะ ไพ่ไขชะตาวันนี้ขึ้นมาเป็นพลังงานที่ มันเป็นพลังงานที่บอกที่เตือนทั้งนั้นเลย นะคะ แบบ เนี่ย อย่างแบบไพ่ใบเนี้ยนะคะแม่หมอมั่นใจนะว่า ถ้าคุณยิ้มรอเนี่ย ถ้าคุณยิ้มรอคุณจะได้รับ เพราะว่าอะไรบางทีนะ คือเรายิ้มตั้งแต่เรายังไม่ได้รับ แล้วเราก็จะได้รับ แต่ถ้าคุณหน้าบูดหน้าบูด หน้าบูดหน้าบึ้งเนี่ยนะคะ คือแม่หมอมั่นใจว่าบางคนเนี่ย บางทีแบบรู้สึกแบบหน้าบูดหน้าบึ้งเครียดนะคะ เครียดรอแล้วอะนะคะ เห็นไพ่ไขชะตาขึ้นมาในวันนี้แม่หมอว่าพลังงานไพ่ แม่หมอรู้สึกว่า เหมือนบอกให้คุณคลายสภาวะจิตหรือปล่อยวางกับอะไรที่มันแบบมันตึงมากจนเกินไปอะอะไรที่มันตึงมากจนเกินไปมันก็ไม่ดีหย่อนมากไปมันก็ไม่ได้ อยู่ในเส้นทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาให้เป็น นะคะ อยู่ที่คุณจะปรุงแต่งจิตคุณไปในทิศทางไหนมันก็จะเกิดมันก็จะนำมันก็จะพาสิ่งนั้นแหละเข้ามาในชีวิต นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยไพ่หนึ่งเหรียญพลังงานการได้รับข่าวดีนะคะการได้เป็นอิสระภาพในชีวิตในวันนี้ ขอให้ได้นะคะคนดวงแข็งดวงดีแหละวันนี้ถึงได้เข้ามาเจอ คือหัวดื้อหัวแข็งมากๆด้วยแหละในบางครั้งนะคะแต่ถึงเวลาที่คุณไม่ยอมมันก็ต้องสู้นะคะ บางอย่างมันก็ยอมไปมันยอมมากไปเหมือนที่แม่หมอบอกตึงไปไม่ได้ ตึงไปหย่อนไปไม่ดีนะคะ ชีวิตมันต้องขับเคลื่อนไปด้วยความพอดีนะ ตัวเลขที่เข้ามาคนที่เข้ามาฟังแม่หมอวันนี้1มี1แน่ๆมีเลข1มีเลข5เนาะมี1มี5มี6 156วันนี้นะคะ ที่แม่หมอเห็นขึ้นมาในพลังงานตรงนี้นะคะ ใครที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นดวงตนเองบ้างบอกแม่หมอด้วยนะ คะ ให้ตั้งจิตตั้งใจนะน้อมรับพลังงานไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านไว้ได้เลยนะคะ